สวัสดีครับหมอลิ้งนะครับผมวันนี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองหลังการฉีด botulinumtoxin นะครับหรือที่หลายๆคนคุ้นหูในชื่อของ Botox นะครับ เราฉีด Botox แล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยการฉีด botulinumtoxin หรือว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า Botox เนี่ยนะครับ เป็นการฉีดที่พื้นฐานที่สุดหรือคลาสสิกที่สุดเวลาที่เราเข้ามาในคลินิกแน่นอนว่ารูปแบบการฉีดเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะฉีดเพื่อลดขนาดของกล้ามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อกรามนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อน่องนะครับด้วยรูปแบบการฉีดแบบนี้เราต้องการการกระจายของยาที่ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นหลังการฉีดเนี่ยครับก็ควรที่จะต้องบริหารกล้ามเนื้อในบริเวณนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณกรามหรือว่าน่องก็ตามนะครับโดยหลักๆแล้วถ้าเราต้องการฉีดลดขนาดกรามนะครับเราก็มักจะเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับเพื่อให้ตัวยานั้นสควิตหรือว่ามีการกระจายตัวของยามากขึ้นนั่นเองนะครับในขณะที่ถ้าเราฉีดลดขนาดกล้ามเนื้อน่องนะครับเราก็อาจจะพิจารณาทำเหมือนท่ายืนบัลเล่คือยกเขย่งขาขึ้นลงอย่างน้อยประมาณ 3-5 นาทีเป็นต้นครับมาถึง botox ในกลุ่มริ้วรอยนะครับหลายๆคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของรอยเหี่ยวย่นนะครับฉีดตรงตีนกาบ้างฉีดหน้าผากบ้างหลังจากการฉีดเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนะครับจริงๆแล้วนะครับการฉีดตัว toxin หรือว่า botox เนี่ยนะครับผมก็ต้องการที่จะให้ตัวยานั้นอยู่นิ่งๆสักประมาณ 4-6 ชั่วโมงหมายถึงว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเราไม่ควรที่จะขยับหัวเยอะนะครับหรือว่าโยกหัวมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะนอนราบในช่วง 4-6 ชั่วโมงแรกนะครับเนื่องจากตัว toxin เองก็มีโอกาสที่จะไหลไปถึงกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่ไม่ได้ต้องการให้โดนฉีดนั่นเองนะครับนอกเหนือจากการไม่นอนราบในช่วง 4-6 ชั่วโมงหลังจากการฉีดแล้วเนี่ยมีอะไรที่ต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับผมงดกลุ่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์นะครับหรือเหล้ายาปลาปิ้งสุราทั้งหลายเบียร์ทั้งหลายพวกนี้นะครับมีผลนะครับให้ตัว botox หรือว่าตัว toxin เนี่ยนะครับผมมันละลายหรือว่ามันกระจายตัวมากเกินไปนะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าหลังจากที่เรารับประทานกลุ่มแอลกอฮอล์เนี่ยผิวหน้าเราหรือว่าใบหน้าเราเนี่ยก็จะมีความแดงขึ้นนะครับระบบการไหลเวียนโลหิตเราเนี่ยก็จะ flow มากขึ้นนั่นเองนะครับมีการไหลแรงขึ้นนั่นเองทำให้เขาเชื่อว่าบางส่วนของตัว toxin เองอาจจะไหลไปตามกระแสเลือดที่มันวิ่ง flushing อยู่บนหน้านะครับแล้วก็ทำให้ตัว toxin นั้นเนี่ยไม่ได้ออกฤทธิ์เต็มที่นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากพวกแอลกอฮอล์ของมึนเมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือของร้อนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นของร้อนที่เกิดจากคลื่นอินฟราเรดนะครับพวกกลุ่มเตาผิงเตาย่างนะครับช่วงนี้ก็ต้องชาบูก็ต้องมาเนาะ หมูปิ้งหมูย่างทั้งหลายนะครับพวกกลุ่มปิ้งย่างทั้งหลายเนี่ยก็มีผลทำให้ตัว toxin นั้นสลายหายไปเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าการซาวน่านะครับหรือว่าการออกกำลังกายอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก cardio ที่เกิน30นาทีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัว toxin นั้นฤทธิ์จางลงได้เช่นกันนะครับ หลายๆคนมีคำถามนะครับว่าหลังจากที่ฉีด toxin หรือว่าฉีด Botox เนี่ยครับเราจะต้องเลี่ยงการโดนความร้อนไปนานขนาดไหนนะครับแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเลี่ยงความร้อนตลอดไปเท่าที่ทำได้นะครับแต่ช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงประมาณ2สัปดาห์แรกนั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วยังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับนั่นก็คือตัวเลเซอร์ที่ทำให้มีความร้อนบนใบหน้าเนี่ยก็ส่งผลให้ตัว toxin เนี่ยคลายปริมาณแล้วก็คลายฤทธิ์ลงได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเลเซอร์ที่มีผลนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นเลเซอร์กลุ่มรอยดำเลเซอร์รอยแดงนะครับไม่ว่าจะเป็น Q-Swift นะครับ Pico Laser นะครับ Pulse Dye Laser นะครับรวมถึงเลเซอร์กำจัดขนต่างๆไม่ว่าจะเป็น YAG นะครับผมหรือว่าพวกกลุ่มไดโอดเช่นกันนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์กลุ่มไหนก็ตามนะครับรวมถึงในกลุ่มเครื่องยกกระชับไม่ว่าจะเป็น HIFU Ultraformer หรือว่า Ulthera ก็ยังเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะช่วยหรือทำให้ในทางกลับกันนะครับตัว Botox นั้นสลายไปได้ครับดังนั้นก่อนที่จะฉีด Botox นะครับอย่าลืมวางแผนเสมอว่าหลังจากที่ฉีด Botox ไปแล้วเราต้องการจะทำเลเซอร์อะไรยังไงบ้างนะครับผมสุดท้ายครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบกันนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆสำหรับแพทย์ผิวหนังนะครับที่อยากจะฝากถึงทุกคน ตัว zinc หรือว่าสังกะสีนะครับถือเป็นอาหารเสริมกลุ่มหนึ่งนะครับที่สามารถรับประทานได้ง่ายแล้วก็หาได้ง่ายในท้องตลาด zinc เนี่ยแหละครับที่จะเป็นตัวที่สามารถทำให้เราเนี่ยอยู่กับ Botox ได้นานขึ้นแล้วก็ฤทธิ์ของ Botox นั้นสูงขึ้นนะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับผมอย่าลืมที่จะวางแผนการรักษาที่ดีกับคุณหมอเฉพาะทางเพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนกับเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ